สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดกูรูศาสตร์เขมรฟันธงลุงป้อมจับได้เบอร์37ปังสุดๆชี้ลอยลำตามตำราโหร 5 เมษายน 2566 อาจารย์เอ รดา ทิพยเนตร ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์พยากรณ์เขมรหรือที่รู้จักกันในนามของกูรูตารางสีเสื้อและตัวเลขเปิดเผยถึงการจับสลากเลขของพรรคการเมืองต่างๆในระบบบัญชีรายชื่อเมื่อ 4 เมษายนที่ผ่านมาว่าน่าสนใจแต่ขอไม่พูดถึงพรรคอื่นว่าเป็นอย่างไรบ้างจะขอพูดถึงคนที่ได้เลขที่ปังและถูกโฉลกกับดวงของตนเองแบบที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์หนักมาก โดยเฉพาะดวงของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเพราะพลเอกประวิตรถือเป็นคนเดียวที่จับได้เลขที่ถูกโฉลกกับเลขศาสตร์ซึ่งตรงตามดวงดาวประจำวันเกิดของตัวเองคือ 11 สิงหาคม 2488 ปีระกาซึ่งคนเกิดวันเสาร์ดวงดาววันเดือนปีเกิดเป็นเลขโชคดีของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั่นคือเลข 7 และเลข 7 คือดาวเสาร์และวันจับสลากคือวันอังคารเป็นกำลัง 3 เป็นวันดีของพลเอกประวิตรดังนั้น การจับได้เลข 3 และเลข 7 บวกกันแล้วเป็นเลข 10 ก็คือกำลังของพระเสาร์อีกด้วยซึ่ง หมายถึงตัวตนของพลเอกประวิตรนั่นเองเพราะพลเอกประวิตรเกิดวันเสาร์ดวงในตำราทั่วไป อังคารและเสาร์จะเป็นคู่สู้รบหากไม่ได้จับ ในวันอังคารแต่เมื่อมาจับคู่กันในวันอังคารทำให้ดาวใหญ่สองดวงนี้เมื่อจับคู่ตัวเลขบวกกันสำหรับพลเอกประวิตรคือ 10 ทำนายได้ว่าจะสบายมากรบแบบไม่เหนื่อยพูดภาษาชาวบ้านก็คือชิวๆเพราะเป็นดาวคู่ของพลเอกประวิตรเป็นพลังของท่านโดยตรงและจะทำให้พลเอกประวิตรชนะอุปสรรคทุกสิ่งรวมถึงเป็นพลังหนุนส่งให้พลเอกประวิตรก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดทั้งนี้ตามรายงานข่าวพลเอกประวิตรได้ลำดับในการจับสลากเป็นคนที่ 37 และยังจับสลากเบอร์พรรคได้ 37 อีกด้วยถือว่ายิ่งดีไปอีกย้อนดูคำทำนายโหนคมช.เคยฟันธงยิ่งลักษณ์ซ้ำรอยทักษิณต้องหนีออกนอกประเทศ หลังจากที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรส่งคำร้องขอเลื่อนฟังคำพิพากษาเนื่องจากมีอาการป่วยน้ำในหูไม่เท่ากันวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้แต่ศาลพิจารณาว่าไม่น่าเชื่อว่าอาการป่วยของจำเลยจะไม่สามารถเดินทางมาฟังได้อีกทั้งไม่มีใบรับรองแพทย์อันเชื่อได้ว่าจำเลยมีพฤติการหลบหนีจึงมีคำสั่งให้ออกหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและปรับนายประกันเต็มจำนวนและนัดฟังคำพิพากษาอีกครั้ง 27 กันยายน 60 เวลา 9 นาฬิกาทั้งนี้พบว่าก่อนหน้านี้ เมื่อเดือนมกราคมปี 2558 และปี 2560 นายวาริน บัววิรัตเลิศหรือโหนคมช.เจ้าสำนักสุขิโตจังหวัดเชียงใหม่ได้ทำนายว่าคนในตระกูลชินวัตรหมดเวลาหมดหน้าที่ในประเทศไทยแล้วแม้กระทั่งบริวารที่ชัดเจนที่สุดก็คือการโดนคดีและมีอีกหลายคดีที่ถูกกลับมาพิจารณาใหม่ และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะไม่มีโอกาสได้เหยียบประเทศไทยต้องหนีออกนอกประเทศแบบคุณทักษิณชินวัตรพี่ชายส่วนการเลือกตั้งที่ผ่านมา ที่เขาชนะเพราะในอดีตนั้นเวลาเขายังเหลือแต่ตอนนี้หมดไปแล้วไม่มีใครเป็นอมตะมีอำนาจค้ำฟ้าเมื่อถึงเวลาก็ต้องชดใช้กรรมและกรรมคือไม่มีแผ่นดินอยู่ความคืบหน้าล่าสุดอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสทำนายทิศทางการเมืองในอนาคตนายกคนต่อไปดวงผู้หญิงมาแรง เป็นอีกหนึ่งคนดังที่ไม่ว่าจะทายหรือทำนายอะไรก็มักจะเป็นกระแสได้เสมอสำหรับอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสล่าสุดเจ้าตัวมาร่วมรายการคุยแซบโชว์ซึ่ง มาเปิดในเรื่องราวของชีวิตต้องอยู่กับผีตั้งแต่เด็ก เห็นผีจนเป็นเรื่องปกติ แถม ยังเคยโดนล้อว่าเป็นบ้าอีกทั้งยังเตือนวิกฤตการเงินหลังสงกรานต์แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นและไม่เคยเห็นมาก่อนและเร็วๆนี้จะมีข่าวดาราโดนโกงครั้งใหญ่ ซึ่งคำถามที่น่าสนใจพิธีกรได้ถามว่าดวงการเมืองจากนี้จะเป็นยังไงอาจารย์โอเล่ตอบว่าดวงการเมืองเป็นอะไรที่เหมือนเศรษฐกิจเหมือนกันนะ เป็นอะไรที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนไม่เคยพบกันมาก่อนขอใช้คำว่าปฏิวัติระบบการเมืองไปในทิศทางที่พัฒนาขึ้น ขอใช้คำว่าสิ่งใหม่ๆในเรื่องของการรับรู้ข่าวสารทางด้านการเมืองก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราจะเข้าถึงการเมืองได้มากขึ้นเอาง่ายๆหลังเลือกตั้งเป็นต้นไปก็แล้วกัน คนที่จะขึ้นเป็นนายกใหม่ ลักษณะเป็นยังไงอาจารย์โอเล่ตอบว่าส่วนตัวแล้วกัน พิธีกรก็ถามว่า ผู้ชายหรือผู้หญิง อาจารย์โอเล่ตอบว่า ถ้าเป็นกลางเนาะ ก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนนั่นแหละ แต่ถ้าผมอ้างอิงโหราศาสตร์นะ ปีขานปีที่แล้ว ผู้หญิงน่ะโดดเด่นมากในแวดวงการเมือง พอมาเป็นปีกระต่ายยังต้องเป็นความอ่อนหวาน ความน่ารักอีก ขอใช้เป็นพลังแห่งความอ่อนไหวก็แล้วกัน แต่หนักแน่นโดดเด่น เหมือนดวงจันทร์ ถ้าจะเปรียบเปรยก็คือ ผู้หญิงจะโดดเด่นในปี 65 ปี 66 ที่ผู้หญิงจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการเมือง ความคืบหน้าผ่าดวงเมืองปี 2566 โรคใหม่ร้ายกว่าโควิด นอสตราดามุสเมืองไทย สิ้นสุดการรอคอยการทำนายดวงปี 2566 นักทำนายเรื่องร้ายชื่อดัง โหนโสรจะนวลอยู่ หรือที่คุ้นชื่อกันในนามนอสตราดามุสเมืองไทย ก่อนหน้านี้ได้ทำนายดวงในปี 2565 ปีเสือไฟสุดสะพรึงไว้ว่า โควิดระบาดหนัก ค้นพบการรักษา แต่ไม่ทันท่วงที ภาวะเศรษฐกิจคนจนยิ่งจนลง โอกาสฟื้นตัวแทบไม่เห็น นอกจากนี้นอสตราดามุสเมืองไทย กล่าวต่ออีกว่า จับตาสถานการณ์โลก แถบรัสเซีย สหรัฐจะเป็นสงครามใช้อาวุธที่มีอยู่ ข่มขู่กันอยู่ตลอดเวลา ทำให้หลายๆประเทศแย่ไปด้วย โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจแม่นยิ่งกว่าตาเห็น ล่าสุดนอสตราดามุสเมืองไทย พูดผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กที่แรกพร้อมคำทำนาย ปี 2566 สุดอาถรรพ์โควิดการเมืองปีเถาะ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ ภัยพิบัติเศรษฐกิจต้องเตือน ดวงโควิดปี 2566 นอสตราดามุสกล่าวว่าไม่ควรประมาท เพราะเห็นว่าสถานการณ์เบาลงไปแล้ว แต่จะกลับมาใหม่เป็นสายพันธุ์ใหม่ อาการจะแตกต่างออกไป ช่วงปลายปี 2565 ก็จะกลับมาในลักษณะที่เกิดจากในต่างประเทศก่อน เข้ามาในประเทศไทย และเริ่มระบาดในประเทศเราประมาณช่วงกุมภาพันธ์มีนาคม น่าจะมาจากอากาศ มากกว่าการติดต่อผ่านบุคคลต่อบุคคล ผมเคยทำนายไว้ว่า จะมีโควิดจะกลายพันธุ์สายพันธุ์ คนจะติดภายใน1วันแล้วเสียชีวิต ซึ่งสายพันธุ์ใหม่ที่ว่านี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ แต่เป็นบางคนที่ร่างกายไม่แข็งแรง แต่มันเป็นเชื้อที่เราเคยเจอเคยพบมาก่อน ก็สามารถหาหนทางแก้ไขมาตลอด เราอาจจะรอดพ้นตรงนี้ได้ง่าย ความคืบหน้าล่าสุด หมอปลายพายกระซิบได้ออกมาทำนายไว้ดังนี้ครับ คนแดนไกลว่าอย่างไร หมอปลายตอบว่า happy หมด จูบปากกันดูดดื่ม นักการเมืองท่านยมแบ่งเป็นสองกลุ่ม ไม่ได้แบ่งว่าเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาล เป็นแค่ยุคเก่ากับยุคใหม่ ยุคเก่าก็ยังอยู่ แต่ happy แต่ยุคใหม่นี่น่ะ คือกลุ่มที่ไม่เข้าใจ แต่ถึงเวลาวัยรุ่น ก็ไม่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะได้เลือกอยู่ดี คือยังไม่เห็นภาพตัวเองที่เป็นพระที่จะได้บินกลับมาแล้วจะมาเลือกตั้ง วงเล็บ จินตนาการให้ชัดเจนอีกหน่อย ท่านยมกระซิบไหมว่า ภาพที่เห็นบทสนทนาเป็นอย่างไร อันนี้คงพูดไม่ได้ค่ะ ผู้ใหญ่ท่านคงรู้ว่า ถ้าเราพูดอะไรออกไป คงจะโดนจับวงเล็บ แต่ท่านพูด วงเล็บ ย้ำอีกที พฤษภาคมใช่ไหม happy ending ทุกคน แล้วดูว่าเรานั้นจะทำอย่างไร จริงๆ เราคนไทยน่ะวางแผนเลย จะหากินกันยังไง พรรคไหนอยากหาเสียงเอาเลยค่ะ เรื่องของการศึกษาปูพรม เรื่องการศึกษาเป็นหลัก ภาษาอังกฤษ รัสเซีย จีน เอาให้ครบ ประเทศมหาอำนาจ ภาษาฮินดี ต้องมี ต้องพูดให้ได้ ไม่ว่าเราจะเรียนเกรดไหน ก็ไม่ต้องแคร์ เราพูดภาษาได้ เราหากินได้ เราจะอยู่รอด ประเด็นถัดมา ประเทศเล็กลง เศรษฐกิจดี เห็นได้ชัด มองเห็นต่างชาติยั่วเยี้ย เยอะแยะ ดูเป็นประเทศเศรษฐกิจดี มีหลายชาติ หลายภาษา mix กันอยู่ในเมืองไทย freedom มาก เรามองสมัยก่อน อเมริกาเป็นแบบนั้น เราอาจจะไม่ต่างกัน เพียงแต่ว่าประเทศเรามันเล็ก เลยมองเห็นความแออัดค่ะ ประเด็นถัดมาเศรษฐกิจดีใช่ไหม หมอปลายตอบว่า อสังหาจะดี โรงแรมท่องเที่ยวดี การศึกษาดี มองถึงการศึกษาปัจจุบัน อาชีวะ แย่แล้ว แต่ต่อไปน่ะ อาชีวะจะกลับมารุ่งเรือง วงเล็บ มีข้อแม้ไหมคะ จะเอาคนต่างประเทศกลับมา มีค่ะ มีทั้งทุนทั้งอะไรพอสมควร แต่ถามว่า ใจน่ะไม่อยากให้กลับมาเพราะว่าคำว่า Happy Ending อาจจะ Ending แค่ period ใด period หนึ่ง คำถามถัดมาเงื่อนไขคนต่างแดนกลับมา วงเล็บ ถ้าเป็นเงื่อนไขคนแดนไกลกลับมาแล้ว จะออกไปอีกไหม หรือยังไงก็ไม่รู้ อาจจะกลับไปเพิ่มอีกคนหนึ่งก็ได้ วงเล็บพยักหน้า